ทำไมพนักงานไม่คิดเป็น ทำไมต้องบอกทุกอย่าง ทำไมไม่ทุ่มเทเหมือนผู้บริหาร คำถามดีครับ แต่เคยสอนเขาให้คิดไหม ความจริงที่หลายองค์กรไม่กล้ารับ องค์กรไทยเก่งมาก สอนให้ทำตาม แต่แทบไม่เคยสอนให้คิดต่อ เราสอนให้ทำงาน แต่ไม่เคยสอนให้คิดงาน บังคับให้ทำตามระบบ แต่ไม่เคยให้สร้างระบบ และก็บ่นว่าพนักงานไม่มี mindset เจ้าของกิจการ ก็เหมือนหวังถูกหวย แต่ไม่เคยซื้อ จุดอ่อนที่เจอบ่อย KPI วัดแต่งานประจำแต่บอกว่าอยากได้คนคิดใหม่ ขอไอเดีย แต่พอบอกงบไม่มี อยากได้คนมี passion แต่ทั้งวันมีแต่เกมจับผิด ถ้าอยากให้คนคิดเป็นต้องลงทุนจริง อยากให้คิดต้องให้โอกาสใช้สมอง ไม่ใช่แค่ใช้มือ อยากให้คิดเหมือนเจ้าของงาน ต้องให้เขามีส่วนร่วมมีสิทธิ์มีเสียง อยากให้เขาโต ต้องลงทุนสอนคิด ไม่ใช่แค่สั่งงาน อย่าคาดหวังผลจากสิ่งที่คุณไม่เคยลงทุน อยากได้ทีมคิดเป็น ลงทุนพัฒนาวิธีคิดเขา อยากได้คนมีไฟ คุณต้องเป็นคนจุดไฟ ไม่ใช่แค่ตั้ง KPI คนไม่โตด้วยคำสั่ง คนโตด้วยโอกาส และผู้นำที่ตั้งใจสร้างคน ไม่ใช่แค่ใช้คน อย่าบ่นว่าเขาไม่คิดเป็น ถ้าคุณไม่เคยสอนให้เขาคิดเป็น ลงทุนกับคน และคุณจะได้องค์กรที่คุณอยากเห็น